สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam U S A ค่ะ วันมาเจอกันที่เกาะกวมอเมริกาอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้วันสดใสนะคะ วันนี้วันสดใส แดดจ้า มันก็ร้อนอยู่นะ แต่ไม่ร้อนมากเหมือนที่เมืองไทยเนาะอืมมันจะลมเย็นไม่ใช่ลมร้อน ก็เลยลมเย็นสบาย แต่วันนี้นะคะทุกคนจะพาทุกคนไปดู แต่โจแกไม่ได้กลับมาที่เกาะกวมเนี่ยนานนานแล้วปีกับสองปีแล้วแกไม่ได้อยู่บ้านนะแกไปทำงาน แกก็กลับมาบ้าน วันนี้จะพาทุกคนไปดูตาโจแกทำ homemade หรือว่าคอนเทนเนอร์ทำเอง ทุกคนคงจำได้นะคะ ตอนที่ไต้ฝุ่นตอนนู้นเนาะตั้งนานหลายเดือนแล้วจะเป็นปีแล้วมั้ง <laughs> ตั้งแต่ไต้ฝุ่นที่ใส่ของก็พังเนาะพังแล้วก็ที่เกาะกวมเนี่ยก็หาซื้อของไม่ค่อยได้ หายากอืมจะเอาจะซื้อของแต่ละอย่างนี่ก็ไม่ค่อยจะมีอะที่กวม <laughs> ทีนี้ตาโจแกกลับมาบ้านมาพักร้อน ก็ไม่ได้พักร้อนมาทำงานที่บ้าน มาซ่อมไฟเอ่ยมาซ่อมห้องน้ำเอ่ยมาซ่อมก๊อกน้ำเอ่ยมาทำจิปาถะที่ตอนที่ไต้ฝุ่นมันพัดไปเนาะ <laughs> แล้วตอนนี้แกก็ทำคอนเทนเนอร์ใส่ของให้ยายมะลิเพราะว่าอ่าคอนเทนเนอร์ที่ใส่ของที่ร้านขายของอะที่ร้านอาหารอะมันพังมันพังหาซื้อไม่ได้ พอตาโจกลับมาแกก็เลยจะทำคอนเทนเนอร์ให้ยายมะลิใส่ของพวกแบบว่าพวกเส้นเอยอะไรที่เกี่ยวกับร้านอาหารเนาะอืมเออก็เลยจะพาทุกคนไปดูว่าการทำคอนเทนเนอร์ทำเองของตาโจนี่ทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ไปไปไปนู่นตาโจแกกำลังทำอยู่เครื่องไม้เครื่องมืออืมตอนนี้ไม่ได้พาทุกคนมาดูตอนที่แกตัดเหล็ก ตอนนี้แกก็ตัดเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้ว
From that end,
This one.
on that end, that very end.
Oh, this one.
Yeah.
นี่ก็คือตรงข้างด้านหน้านะคะ ทุกคนนี่ด้านหน้า เราก็จะไปซื้ออันนี้มา metal sheet อันนี้แผ่นอันนี้ แผ่น metal อืมแล้วเราก็จะไปแล้วเราก็ซื้อเหล็กมาทำเอง อันนั้นคือ frame ตรงนี้คือ frame ของเขานี่ frame ด้านข้าง อันนี้ frame ด้านหน้า อันนี้ประตูอืมนี่คือประตู ประตูเราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ใส่ไอ้นี่ metal ตรงข้างๆเป็นเป็นฝาเนาะเป็นข้างฝา อันนี้ก็คือในการทำงานของตาโจนะคะอืมโน่น so only this one for now for the door.
And that last one is the uh, the roof.
I thought the roof you're gonna put up there.
Now I'm gonna pre I'm gonna pre-drill it also.
Oh, do everything. Get ready.
Then take this up there, all of it Saturday. I actually tried to weld it today,
I thought you got. Uh-huh.
and then Saturday I'll go. Um, I'll ask Jason and Edwin to come down and help me put it up.
Good idea.
So once I take this up there,
อืม อืมแกบอกว่าแกจะใส่ไอ้เนี่ย metal sheet.
this is this is gonna be the hardest part because I'm gonna have to cut this to fit the I already fit the door
Uh-huh.
with all the
Also, you make the door already? The middle?
yeah, where is it?
As for the door? Oh, okay. Uh-huh.
See where all the blue is? That's where we're gonna put the screws in to make it stronger.
อ๋อโอเค อืม แกบอกว่าวันนี้แกจะใส่ไอ้ middle ข้างฝาเนี่ยให้ให้เสร็จ เพราะว่าตอนนี้อยู่ทำอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวพรุ่งนี้แกจะให้น้องแกมาช่วยขนไปที่ร้าน แล้วก็เอาไปประกอบใส่กัน อืม โอเค say hi to F C.
Hello. <laughs>
<laughs> So
She working me to death.
so what you doing now? That's a homemade container.
Yeah, homemade box container for that woman's uh,
<laughs>
supplies.
Uh, so what you try to do right now? Just cut the just cut the middle right now.
Yeah, is one of the hardest things to do is to cut the metal,
Uh, and it's done.
and then you'll be okay. That's if my cutter cooperate. <laughs>
<laughs> So it's hard to cut the middle then.
Uh, kinda, yeah, it's hard because I don't have the all the
No, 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 no.
I don't have all the, the good table, you know, for carpentry and all that.
If, if you expert, so
Takes money.
if you expert to cut, no need container. Oh, no need the table.
<laughs> No expert. That's why they cut straight,
<laughs> That's why. เออ
<laughs> but not me.
แกบอกว่า แกตัดไม่ตรงเพราะว่าไม่มีเทปไม่มีโต๊ะ เลยบอกว่าถ้าคนตัดเก่งอ่ะไม่ต้องการโต๊ะ ตัดเลยอืมตอนนี้แกทำอยู่ คนเดียว
Now I'm gonna have to mark where it's at.
So you're gonna make the hole for that?
And notice where I need to cut.
อ๋อ ตอนนี้เราก็ได้เอาโครงคอนเทนเนอร์ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายทุกคนดูตอนเที่ยวขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็เอาขึ้นมาประกอบกันเรียบร้อยแล้วแต่โจกันนี้กำลังจะอ่าเชื่อมเนาะเชื่อมเหล็กทุกตัวเข้าหากันอืมเพื่อให้เป็นโครงเหล็ก พอโครงเหล็กเสร็จแล้วก็อ่าตะโจก็จะเอา metal sheet ใส่ข้างๆนะคะอืมเดี๋ยวมาดูกันว่าตาโจแกจะทำยังไงต่อนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้กำลังเชื่อมอยู่นะคะทุกคนอืม เป็นเพราะว่าตอนที่แกเป็นทหารเนาะเขาสอนทุกอย่างแกก็เลยทำเป็น เชื่อมเอยอ่าอะไรเอยของแกแกทำเป็นอืม So day three วันที่สามแล้ว
Right there.
เออตอนนี้จะเป็นช่างเองแล้วตอนนี้ One screw first มามาเป็นช่างเป็นช่าง
Yeah. Well, you gonna put uh
Here.
yeah.
Move up a little bit. It's not go to the hole yet. Move up a little bit. Cannot find. Yeah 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 there, there.
Put the your thing to it.
Yeah, already.
Put put it.
What? <laughs> เกิดมาก็ไม่เคยทำเนาะทำไง What can I do?
Yeah. No, you make sure you're on it. You're just spinning.
I did.
There are oh man. You're like what uh, faster?
What? <laughs>
Wait, wait, wait. Hold that up. Oh, hold that up a minute.
So where, how come this hole is not go to the hole, honey?
Wait, wait, <laughs> wait.
<laughs>
Okay.
Why why cannot s- My God, no head. How you gonna tie? Because this one is
Okay. It should be on it.
I cannot.
Let me take a look.
The hole, tiny hole, honey. It's not uh, there. See, little bit hole. You have to move a little bit up to the left side. Take.
No, it's right here. It's right here, right now.
Okay, move. มามาเป็นช่าง So put this one first. อ่าเกิดมาก็ไม่เคยทำนะต้องทำเอง Some more there.
Okay.
โอ้เป็นช่างเอ้ยเป็นช่าง
Okay.
<laughs>
Now what you should do is uh, go to the. You can actually put all the screws in because it should be lined up, right?
Yeah.
Yeah, it's all lined up.
เอออืม Okay, now I know how to do now.
The bottom.
No, I mean this one only, only this one, this one nothing.
That's for the other <laughs> one. That's for the other guy going that way.
No, I mean uh, uh so this one nothing here. No, far further down.
Now I'm gonna drill it yeah, later on.
Oh, that's why I worrying how come it's not.
Uh, uh, right now it's just a hole in place. There's still a lot more drilling and uh,
I thought you were doing everything already.
no.
Oh shit.
Imagine drilling that <laughs> like now.
Hmm.
It'd be crazy.
What? I thought you gonna go get the wrench to tie the one, man.
Yeah, but I need to find a screw.
What screw again? Oh, this one sharp gonna cut me. Throw away in the bucket. Ah. Put in the bucket. Uh, When you buy thing, I told you to put same place นี่ซื้อของมาบอกให้ใส่กล่องไม่ใส่กล่องแล้วก็วางไปทั่วแล้วก็หาไม่เจออืม <laughs> สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วนะคะ ที่ทำคอนเทนเนอร์ที่ตอนนี้ตาโจกำลังจะเอา metal sheet ออกมานะคะทุกคน อืม metal sheet ออกมาแล้วก็จะ วันนี้จะใส่หลังคาแล้วก็ใส่ด้านข้างทำด้านข้างเนาะอืมนี่คือ metal sheet ที่เราเตรียมไว้ เราก็จะมาใส่ด้านข้าง ตอนนี้ตาโจกำลังขึ้นไปสำรวจว่าจะเอาแผ่นไหนขึ้นก่อน แผ่นไหนขึ้นหลัง นี้เราก็จะทำกันสองคนนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้จะเสร็จหรือเปล่าเอ่ยอ่ามาพร้อมที่จะทำงานแล้ว
Oh,
What?
the the two uh give me two uh of the clamp.
This one or this one?
Yeah, no, that that clamp.
This one?
Easy. Okay, I'm gonna as soon as you take it to the top, slide it over. Easy.
Yeah. Let me get something for the screw, honey. One second, okay?
You know, I
ตอนนี้งานของเราก็เริ่มแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เริ่มใส่หลังคา แต่โจเอาหลังคาขึ้นไปแล้วแผ่นหนึ่งนี่เริ่มปฏิบัติการแล้วนะคะมาค่ะมา วันนี้เป็นช่างหนึ่งวันไม่ทำอาหาร วันนี้เป็นช่าง เป็นช่างหนึ่งวันนะคะ There.
Wow.
<laughs> Become cook, become construction, become everything, man.
Good.
Mm. Let me see.
I gotta move the ladder.
Okay, about the this two here up there. เริ่มปฏิบัติการได้
Molly container, man.
<laughs> So you happy to do that, man?
No.
<laughs>
<laughs>
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้ day six นะคะ วันนี้ก็จ้าซี่ค่ะเพราะว่าจะทำงานแล้ว วันนี้วันที่หกของการทำคอนเทนเนอร์กับตาโจนะคะ วันนี้มาดูกันว่าวันที่หกเราทำไปถึงไหนกันแล้ว เมื่อวานนี้ใส่ metal sheet ใส่ข้างๆเนาะนี่ค่ะทุกคน วันที่หกนี่ตาโจกำลัง ใส่สกรูอยู่นะคะ ตอนนี้ใส่ประตูข้างๆทำนอนทำนี่ ตอนนี้ก็ใส่ฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่อ่าใส่ caulking หรืออุดข้างๆเนาะที่มันเป็นรูๆอ่ะ So this is day six today. เออ
Caulking girl.
This one ready for caulking. วันที่หกนะคะ มาซีลกันวันนี้
She ready to destroy the world.
Ready for
The construction girl from Thailand.
Ready, okay, let's go. Day six.
Huh?
Today day six.
Is it?
Yeah.
Oh yeah, day six.
Yeah, day six today.
I told her we're almost gonna be done by Wednesday so she can move in. She don't believe me. Never believe me, this girl.
Oh, these two working up here. มาทำงานข้างบนนี่งานสองอย่างข้างบนนี้ โอเค ไปกันเลยไปทำงานต่อ
She's spending a lot of money on this this crazy business of her, man. But it's okay.
โอเค I'm done for that.
<laughs> Okay. Bye bye bye. Do your job up there, mess. Quit messing around.
วันนี้วันที่เจ็ดแล้วค่ะที่ทำคอนเทนเนอร์ ดูสิคะทุกคน เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น พอเราใส่ caulking ตรงนี้เสร็จ นี่มาดูตรงนี้ใกล้ๆ พอเราใส่ตรงนี้เสร็จใช่ไหม เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย พอเราใส่เสร็จนะคะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ฝนตกตอนนี้ก็ล้างออกหมดเลยนี่ ล้างออกหมดเลย ที่กวมนะคะทุกคน วันอยากตกตอนไหนมันก็ตกฝนเนี่ย เออ แล้วก็กวนนะ เรื่องกวนเนี่ยยกให้อ่ะดู เราก็ซื้อมาแพงแพงนะ ตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นเป็นเป็น stainless steel สองแผ่นโอ้ยมันเป็น metal sheet สองแผ่น ทีนี้เราก็เลยเอามาใส่ เอามาเอามาเอามาประกบกันแบบนี้ เราก็ต้องใส่เนี่ย ให้มันแบบว่ามันไม่รั่วใช่ไหม เราก็ซื้อ เอ็ม พี วัน มาใส่ พอเราซื้อ เอ็ม พี วัน มาใส่ทีนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ ฝนตกแล้วก็ล้างออกหมดเลย นี่อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ อันนี้คือที่เราใส่ เอ็ม พี วัน เสร็จแล้ว ทีนี้ก็เกิดเหตุการณ์ฝนตก แล้วก็ล้างออกหมดเลย แล้วก็น้ำก็ไหลเข้าไปข้างในหมดเลยตอนนี้ อ่าเป็นวันที่แปดของการทำงานนะคะ ทุกคนหน้าก็จะดำแล้วเนี่ยทำตากแดดทุกวันกับตาโจนะไปดูตาโจว่าทำถึงไหนแล้ว เมื่อวานก็เกิดเหตุการณ์ฝนตกใช่ไหม เกิดเหตุการณ์ฝนตกแล้วก็อ่า wash out อ่า เอ็ม พี วัน อ่าที่เราอ่าข้างๆเนาะที่ว่าไอ้สองแผ่นติดกันแล้วก็เอา เอ็ม พี วัน ใส่ ที่นี่เขาเรียก เอ็ม พี วัน ให้มันไม่รั่วเนาะไปดูกันว่าตาโจทำถึงไหนแล้ว เมื่อวานฝนตก วันนี้แดดออก อันนี้แดดออกเปรี้ยงๆเลยดูสิฮัลโหลตาโจ
สวัสดีครับ man.
ตอนนี้เสื้อก็ไม่ใส่นะคะ บอกให้ใส่เสื้อก็ไม่ใส่ ตอนนี้ poor labor <laughs> no no wear shirt
No pay.
เรื่อง poor labor no no wear shirt ไม่ใส่เสื้อบอกให้ใส่เสื้อก็ไม่ใส่แดดก็ร้อนแกบอกแกร้อน ตอนนี้ก็ทาสีแล้วนะคะทุกคน วันนี้วันที่แปดของการทำคอนเทนเนอร์ทาสีแล้ว อืมตอนนี้เราก็ทาสีสีเงินนะคะทาสีเงิน เออสู้ๆตาโจ
What?
ตาโจสู้ๆ <laughs> เสื้อไม่ใส่ นี่ poor labor
I'm suffering, man.
เออทาสีเงิน ทาสีเงิน หวังว่าฝนคงไม่ตกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทาสองรอบเพราะว่า อันนี้มันเป็นสีแบบว่ากันสนิมเนาะ พอสีกันสนิมมันจะไม่ค่อยขึ้นสนิมเท่าไหร่ก็เลยเอาสีนี้ อืม
Overwork me.
<laughs> บอกว่าเมียเมียใช้เยอะเรียกตำรวจมาจับเมีย <laughs> กลับมา vacation how many vacation three week every day working
Yeah, almost run out of energy.
<laughs> มา vacation เสาร์อาทิตย์ทำงานทุกวัน ตั้งแต่ไต้ฝุ่นก็อันนั้นอันนี้พัง แต่โจกลับมาไต้ฝุ่นผ่านไปเจ็ดเดือน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวรอ ให้ตาโจแกทาสีเสร็จก่อนหนูทั้งเหงื่อแตกเหงื่อแตนให้ตาโจจะทาสีเสร็จก่อนเราค่อยมาดูกันนะคะว่า
Oh my God.
ทาสีเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ในที่สุดก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ก็คือคอนเทนเนอร์ตาโจทำเสร็จแล้วนี่นะคะเดี๋ยวพาทุกคนเดินดูรอบๆนะคะว่า เขาจะหน้าตาเป็นแบบไหนก็อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย จาก metal sheet กลายเป็นคอนเทนเนอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่
This ก็
นี่ก็นี้ก็คือข้างหน้านะคะ ทุกคนตอนนี้ตาโจก็ขนชั้นเข้ามาเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นรูปคอนเทนเนอร์ใส่ของ ของยายมะลินะคะ ทุกคนนี่จะพาไปดูข้างใน ข้างในแล้วก็จะทาสีเงินเหมือนกันด้วย <laughs> อย่างทำเสร็จปุ๊บเอาชั้นมาใส่ให้ปั๊บเลย น่ารักมากตาโจ So you proud yourself to finish container ready?
No, my wife worked me so hard that my knees hurt, my back hurt, my eyes hurt.
ดูหน้าดำปื้อเลย ตามงาน ตากแดด
She's too bossy, man. I never want to work with her again. <laughs> This woman is like a, a stronger than anyone I know. She is like a workaholic. She sees something she that doesn't like, it's got to be done. Oh my God, man. What? I'm gonna die, I think soon.
มาค่ะทุกคน วันนี้คือวันที่เก้าของการทำคอนเทนเนอร์นะคะ ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะว่า อ่า คอนเทนเนอร์เสร็จแล้วหน้าตาเป็นไง และตอนนี้ก็ขนของที่เราจะใส่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็คือหน้าตาคอนเทนเนอร์ที่เราทำเองนะคะทำเองกับตาโจกันสองคน โอ้ยเหนื่อยมากค่ะ เหนื่อยมากทำกันอยู่สองคน สลบสลายตอนนี้ตาโจแป้วนี่ก็คือด้านในนะคะ นี่ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีของที่เราจะมาไว้ขายนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นจะเป็น storage เนาะอืม storage นี่ก็จะมีของมี coconut milk มีข้าว นี่ก็คือ storage ของเรานะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูทริคเพราะว่าเราทาสีใช่ไหมมันก็จะมีแต่กลิ่นสี เหม็นอะไรอย่างเงี้ย อืม เหม็นกลิ่นสี ก็เลยจะพาทุกคนมาดูทริคนะคะว่า การดับกลิ่นสีเวลาเราทาสีใหม่ๆ ทาสีบ้านสีอะไรก็ช่าง มาดูทริคว่าทำยังไงให้หาย สีเอ่อ ให้ให้ให้กลิ่นสีมันหายไปหรือว่ามันหายเหม็นเนาะอืมมาดูกันนะคะ แป้วนี่ก็คือหอมใหญ่แล้วก็นี่ก็คือ เอ่อ เอ่อน้ำส้มสายชูนะคะ นี่คือน้ำส้มสายชูแล้วก็หอมใหญ่ เอามาตัดแล้วก็มาวางไว้แบบนี้ เขาจะดับกลิ่นเหม็นของสีได้ นี่ก็คือทริคนะคะทุกคน ถ้าบ้านไหนทาสีใหม่ๆ อยากให้หายเหม็น ก็ใช้สามารถใช้ได้นะคะทุกคน วางไว้แป๊บเดียวกลิ่นก็หายละนี่ตอนนี้ทำงานกับตาโจหน้าดำคล้ำเกรียง <laughs> ตากแดดทุกวัน ทำงานจน <laughs> หน้าดำหน้าแดงหมดเลย โอเคก็จะมาจิก็จะมาปิดคลิปกับทุกคนที่หน้าคอนเทนเนอร์นี้เลยนะคะ เพราะว่าเราทำคอนเทนเนอร์ก็เลยจะปิดคลิปหน้าคอนเทนเนอร์กันตรงนี้เลย เพราะว่าถ่ายมาตั้งเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ปิดคลิปเลย โอเคค่ะ ถ้าใครชอบหรือว่าสามารถทำตามได้ก็สามารถทำตามดูนะคะว่าการทำคอนเทนเนอร์ก็ทำไม่ยากแต่โจกับยายมะลิทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะยายมะลิลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ